โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคุณอยู่กับขอแรงแรง Channel เช่นเคยครับกับเกม FIFA online สี่ นะฮะซึ่งมีน้องคนนึงถามเข้ามาว่า วิธีรับรางวัล rank เนี่ยมันรับยังไงนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะ จะต้องทำคลิปนี้นะตอนแรกเพราะว่ากะว่าจะไม่ทำแล้วครับแต่ว่าเออมีคนมีน้องเขาถามเข้ามาก็คือน้องคนนี้ฮะ โอเคครับน้องเขาก็ถามเข้ามานะครับว่าวิธีรับรางวัล Ranking เนี่ยรับยังไงนะครับซึ่งถ้าเป็นผู้เล่นที่เคยเล่นมานานอยู่แล้วก็จะรับรางวัลอ่า Ranking ได้อยู่แล้วนะซึ่งปกติเนี่ยก็รับกันปกตินะฮะส่วนคนที่มาเล่นใหม่อาจจะยังไม่ทราบนะครับอาจจะยังไม่ทราบว่า รางวัล Ranking เนี่ยมันรับยังไงนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมก็ทำให้ดูครับนะฮะซึ่งเข้า Google ครับพิมพ์ว่า FIFA online สี่ นะฮะคลิกที่ลิงก์แรกครับ พอเข้ามาที่หน้าเว็บนี้นะเดี๋ยวผมจะแปะนะฮะลิงก์นี้ให้นะสำหรับคนเล่นคนเล่นใหม่ผู้เล่นใหม่หรือว่าคนที่ ยังไม่เคยเล่น rank นะเพิ่งเล่น rank เนี่ยเป็นครั้งแรกแล้วก็เพิ่งได้ re-rank ครั้งแรกก็จะรับรางวัลไม่เป็นนะครับซึ่งไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามา ทำให้ดูกันนะฮะง่ายๆครับเข้ามาที่ลิงก์นี้นะผมแปะลิงก์นี้ไว้เลยครับแล้วก็คลิกมาที่เว็บกิจกรรมครับผมกดคำว่า ranking ครับ อ่ะมันจะมีหน้าล็อกอินขึ้นมานะฮะแล้วก็กดล็อกอินครับ ก็ตรงนี้ก็ถึงหน้านี้นะฮะเราก็พิมพ์ ไอ ดี กับ Password ลงไปครับ โอเคครับพิมพ์ ไอ ดี กับ Password เสร็จแล้วกดลงชื่อเข้าใช้นะดีเหมือนกันครับเพราะผมก็ยังไม่ได้รับรางวัลเหมือนกันนะสำหรับ ไอ ดี เค เอฟ ซี สามหก นะฮะ ก็จะมีสมมุติว่ามันมีหลายฤดูกาลนะสมมติฤดูกาลสิงหาคมอะไรประมาณนี้นะฮะ ฤดูกาลกันยายนนะฮะก็มีให้ดูนะสมมติเรารับรางวัลแล้วมันก็จะขึ้นว่ารับรางวัลแล้วนะครับถ้าเราไม่ได้เล่นนะฮะก็จะไม่มีนะฮะ ส่วนตุลานะฮะนี่ฮะก็จะมีขึ้นมารับรางวัลนะเอาง่ายๆครับกันยาเนี่ยรับไปแล้วขึ้นว่ารับรางวัลแล้วนะฮะรับรางวัลแล้วโอ้โหรถเสียงดังมากเลยนะขออภัยนะฮะเสียงรถใครไม่รู้เข้าไปในไมค์นะ ก็สมมติเป็นเดือนตุลาครับนี่อันนี้เป็นรางวัลเดือนตุลานะซึ่งผมยังไม่กดรับของ Rank Manager นะ Rank หนึ่งหนึ่งกดตรงนี้เลยนะฮะ Rank หนึ่งหนึ่งกดตรงนี้นะแล้วกดรับรางวัลครับมันก็จะขึ้นมาว่าสำเร็จนะฮะส่วน Rank Manager ก็กดเหมือนกันครับรับรางวัลนะฮะสมมติอยู่โปรสามใช่ไหมรับรางวัลไปเลยครับส่วนฤดูกาลปัจจุบันมันก็จะโชว์ Ranking ที่เราอยู่ระดับปัจจุบันนะฮะ อ่าประมาณนี้ครับวิธีใช้ก็ประมาณนี้แหละฮะ ก็กดดูนะสำหรับคนที่เล่นแล้วไม่ได้รับเลยนะฮะถ้ารับแล้วนะครับรับแล้วมันจะขึ้นรับรางวัลแล้วอย่างนี้นะฮะแต่ว่าถ้าสมมุติว่า เรายังไม่ได้กดรับรางวัลมันจะขึ้นว่ารับรางวัลอย่างนี้นะอันนี้กดรับไปแล้วนะแต่มันยังค้างอยู่ครับซึ่งเดี๋ยวเราก็ล็อกเอาท์ออกปกติครับนะตามนี้นะคนที่ เพิ่งเคยเล่นแรงนะครับแล้วก็ยังไม่เคยรับรางวัลนะครับอ่ารับตามนี้เลยครับรับตามนี้เลยเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้ครับเป็นคลิปสั้นๆเดี๋ยวน้องเขาจะรอนานนะฮะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้ด้วยนะกดไลค์ครับกด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและอย่าลืมนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมได้ก่อนใครนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ